เดี๋ยวถือไปเส้น
ผลงานเมื่อคืนครับ เป็นจั่งใดครับ เต็มอาญะ เก็บแมงกินูนเหลี่ยมครับ มาเลยครับพี่น้อง
หลายเลยพี่น้อง
ไว้นี่
ทั้งกินทั้งแซ่บทั้งป่น เอาไปป่นก็ได้ เอาไปทอดก็ได้ เอาไปนึ่งจ้อนใต้น้ำ เอาไปเฮ็ดเป็นกับแกล้มใส่เหล้า ป๋าผัวป๋าเมียมาเก็บเด้อ หลายครับ
<laughs>
พี่น้อง สร้างคำเพิ่น หอบลูกหอบเต้า หอบเจ้าหอบผัวมาเด้อ
รับแต่คนโสดแล้วนะครับ
รับแต่คนโสด ห้ามหอบผัวมา
สิพาไต่แมงฮะ
ผัวมันบ่มีแมงเด้
สิพาไต่แมงบ่
สิพาไต่แมง ไต่ทอดแจ้งก็ได้ มา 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 เราที่จิบผมนี่
อ๋อ เก็บแมงก่อนครับ รออาศัยคำเว้า รอเก็บแมงเบิดแล้วครับ